วกเรานี้ก็อาจจะหล่นจากเทวดามาก็ได้ เป็นไปได้ เพราะเทียบอะไร พุทธเจ้าบอกว่ามนุษย์ ตายแล้ว กลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพี ดังนั้นมนุษย์ที่อยู่บนโลกเนี่ยตายแล้วเนี่ยแล้วกลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือน้อยมาก เศษดินปลายเล็บพุทธเจ้าเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา ดินในมหาปฐพีมากกว่าสาวกโอ้โหเทียบกันไม่ได้ ดังนั้นโอกาสที่ อดีตชาติเราเคยเป็นมนุษย์แล้วมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยน้อยมาก ไม่น่าที่จะเป็นไปได้ นะ ดังนั้นมีอยู่สองช้อย ไม่มาจากเทวดาก็มาจากนรกนะ <laughs> เลือกเอาละกันจะมาจากไหนใช่ไหมอ่านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ใช่ไหม หรือไม่ก็เทวดาหรือพรหม นะอ่า หมดบุญกันแล้วก็นะ มาเกิดเป็นมนุษย์ต่อ เวียนว่ายในสังสารวัฏ สังสารวัฏนี่ยาวไกลมากพระศาสดาบอกว่าน้ำตาที่เธอเคยร้องไห้เนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยถูกฆ่าตัดคอก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ นะเธอเคยเกิดเป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายเป็นพ่อเป็นแม่ผู้หญิงผู้ชายเคยเกิดเป็นมาแล้วหมด ไอ้ผู้หญิงไม่ต้องตะกายมาอยากเป็นผู้ชายไอ้ผู้ชายก็ไม่ต้องอยากเป็นผู้หญิงเคยเกิดกันมาแล้วทั้งคู่นั่นแหละ นะ พุทธเจ้าบอกว่า กองกระดูกของพวกเราเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ย ใหญ่กว่าภูเขาอีกนะ เกิดตายมาแล้วนานมากแล้วก็ยังหาที่จบไม่ได้ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ต่อๆไป ดังนั้นถ้าโยมได้การเกิดจะได้การตายตามมาแน่นอน นะแก้ไม่ได้ นะ นี่แหละพระองค์จึงเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้โดยตรง พระองค์จึงบอกว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างนี้ไม่มีอยู่ในโลกไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นในโลก ธรรมชาติคือความเกิดความแก่ความตาย นะดังนั้นให้เรามาเข้าใจว่าศาสดาของเรามาสั่งสอนอะไร มาสั่งสอนให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยพ้นจากความตายอย่างถาวร นะ เทวดาพรหมก็ต้องมานั่งฟังธรรมพุทธเจ้าเข้ามาฟังทำไม ทั้งที่เขามีอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์กำหนดรู้จิตคนจิตสัตว์ได้ เพราะอะไรเพราะเขาต้องตาย นะ นี่คือปัญหาที่สัตว์โลกทั้งหลายไม่สามารถต้านทานได้ ดังนั้นอย่าไปสนใจเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ การแสดงฤทธิ์ นะอันนี้ศักดิ์สิทธิ์อันนี้เครื่องรางของขลังนี่ปาฏิหาริย์เยอะอันนี้กำหนดรู้จิตคนนั้นคนนี้ได้ ตายเรียบหมดโยม นะ ไม่มีใครต้านทานความตายได้ นะ เทวดาปาฏิหาริย์เยอะแยะพรหมมีปาฏิหาริย์ตายหมด นะ และเทวดาพรหมเนี่ยตายแล้วไปนรกเลยก็ได้ไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพระเจ้าบอกเลย นะ แม้พระเจ้าจักรพรรดิจะได้ครองความเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการแตกทำลายอาจเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ เธอนั้นอิ่มเอิบเพียบพร้อมนะด้วย กามคุณอันเป็นทิพย์ แวดล้อมอยู่ด้วยนางอัปสรในสวนนันทวัน แต่เธอนั้นก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเมื่อตายแล้ว ไม่รอด นะ ดังนั้นโยมจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ นะจะเป็นเทวดา นะไม่รอด ไม่รอดนรก นะและพวกเราก็เคยผ่านกันมาแล้วทั้งนั้น พระเจ้าบอกพวกเราเคยเกิดมาแล้วแทบทุกภพเลย ดังนั้นพวกเราเนี่ยเคยทนทุกข์ทรมานในนรกเป็นเปรตวิสัยเป็นอะไรกันมาแล้วเกือบทั้งนั้น ชาตินี้โชคดีเป็นมนุษย์นะ ซึ่งโอกาสน้อยมากยากมาก ยากขนาดไหนพระเจ้าเปรียบเหมือนน้ำท่วมโลกใบนี้ทั้งใบ มีบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลมก็พัดแอกไม้ไผ่เนี่ยไปทิศเหนือใต้ออกตก ในน้ำเนี่ยมีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง พระองค์บอกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่มาทีจะเจอแอกไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียว น้ำท่วมทั้งผืนโลกไอ้เต่าก็ตัวนิดเดียวตาบอดอีกต่างหากร้อยปีโผล่มาทีมันจะเจอไหมเนี่ย นะ นี่แหละความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ พุทธเจ้าบอกยากสามสิ่งหนึ่งการได้มาเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า การได้มาเป็นมนุษย์การที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกสามสิ่งนี้ยากเสมอกัน เห็นนะ ไม่หมูนะได้มาเป็นมนุษย์แล้ว เราก็ผ่านวัยกันมาพอสมควรแล้วนะเห็นหน้าตานี่นะอาจจะเลยครึ่งกันมาแล้วนะ เหลืออีกไม่เท่าไหร่นะมีเวลา อีกนิดๆหน่อยๆอย่ามัวลังเลสงสัยเอ๊ะ ไหว้พระภูมิดีไหมพระพรหมดีไหมเทพนั่นดีไหมเทพนี่หรือเอาพระพุทธเจ้าดีนะหรือพระเจ้ายังเก่งไม่พอวางไว้ก่อนเดี๋ยวเอาหมอดูก่อนนะ อันนี้ชัวร์กว่าอย่างนี้อ่าเปลี่ยนชื่อซะหน่อยเปลี่ยนสีรถซะหน่อยนะเปลี่ยนสีบ้านนะย้ายโน่นย้ายนี่นะออกรถมาออกนั่นมาต้องดูฤกษ์ดูยามโอ้โหพิธีกรรมเยอะไปหมดเลย แต่พระเจ้าเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นเดรัจฉานวิชาโอ้โหงานก่อยอีกแล้วเชื่อมาต้องนาน นะ เชื่อมาต้องนานนะ เนี่ย เนี่ยพอเรามาเจอพุทธวจนะโอ้โหมันไปคนละเรื่องเลยโยมนะ พระเจ้าสอนเลิกยามไหม สอนไหม สอน อ่า เลิกยามของพระเจ้าก็มี มีไหมมีอ่าโยมก็ยืนยันว่ามีนะนะ เลิกยามของพระเจ้าคืออะไร เวลาโยมไปหาหมอดูเลิกยามก็ต้องอ่าเก้านาฬิกาเก้านาทีนะ ต้องอย่างนี้อย่างนี้แต่เลิกยามของพระเจ้าบอกว่า เวลาใดที่เธอประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีของเธอ นะ ยามใดที่เธอประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลากลางวันกลางวันนั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีของเธอ เย็นก็เหมือนกัน นะ นี่ฤกษ์ยามพระเจ้าก็สอนเห็นไหมแต่มันคนละแบบกับหมอดูอ่ะโยมนะ มันก็อยู่ที่ศรัทธาโยมแล้วจะเชื่อใคร ใช่ไหมอ่า นั้นถ้าเราเชื่อพระศาสดาของเราเรามีผู้เป็นสัพพัญญูพระองค์ประกาศเลยพระองค์สัพพัญญูรู้ทุกเรื่องในโลกนะ ไม่มีเรื่องอะไรในโลกที่พระองค์ไม่รู้ นะ ถ้าโยมลงไปศึกษาพุทธวจนะ โยมจะรู้ว่าโอ้พระเจ้ารู้ทุกเรื่องจริงๆบอกทุกอาชีพทำอะไรเนี่ยรู้ไปหมดเลย กระทั่งไปพรหมเทวดาทำอะไร นะมีพรหมอยู่ชั้นหนึ่ง เขาบอกว่าไม่มีภิกษุรูปไหนหรอกขึ้นมาพรหมชั้นนี้ได้พระเจ้าขึ้นไปนั่งสมาธิบนหัวพรหม นะ นี่ให้รู้ซะบ้างนะ พระโมคคัลลานะก็นั่งสมาธิเอ๊ะพระเจ้าไปไหนก็เลยขึ้นไปบ้างนะพระมหากัปปินะก็เอาขึ้นไปบ้าง พยายามขึ้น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 ไปกัน นะ ขึ้นไปสัก หกเจ็ดรูปแล้วบ้าง พรหมก็บอกว่าอ๋อมาได้แค่เนี้ยเหรอแน่โมคคัลลานะก็เลยบอกมีอีกเยอะ นี่ขึ้นมาให้รู้เพราะเมื่อกี้คิดว่าไม่มีภิกษุรูปไหนขึ้นมาได้ไม่ใช่เหรอนะอ่า เนี่ย นั่นผู้เจ้าเราเนี่ยเป็นสัพพัญญูจริงๆ ก็เลยอยากให้พวกเราเนี่ย ปลงศรัทธาลงไปในพระศาสดาแล้วจะได้เดินตามอย่างถูกต้อง นะ เพราะคำพูดของผู้เจ้าที่ออกมาจากปากไม่เป็นประโยชน์ไม่มี เรื่องใดที่ไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ผู้เจ้าจะไม่พูดออกจากปาก นี่หลักการพูดของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในชีวิตเนี่ยอยาก คิดปรารถนาอะไรกันบ้างไหม คงจะเคยคิดนะ อยากได้โน่นอยากได้นี่ขอให้มีตำแหน่งขอให้มียศขอให้มีเงินทองขอให้ขายหนี้ได้ นะขอให้รวยขอให้ถูกลอตเตอรี่นะอ่าจิปาถะ นะ อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการสมความปรารถนา นึกออกไหม จะสมปรารถนาเนี่ย ต้องสร้างเหตุปัจจัยอะไร เอาละครลำไปแก้สักโลงดีไหมอ่าหัวหมูไปแก้บนซะหน่อย นะ นั้นคนก็แนะนำโยมไป ต่างๆมากมายเลยอืมทำอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวสำเร็จทำอย่างนี้เดี๋ยวสำเร็จ แต่ผู้เจ้าบอกยังไง ผู้เจ้าบอกเหตุห้าประการ ของการสำเร็จตามความปรารถนาหนึ่ง ให้มีศรัทธา ศรัทธาในตถาคตเพราะโยมจะได้รู้รู้เหตุปัจจัยจริงๆไง ไม่งั้นถ้าโยมไปศรัทธาหมอดูพวกเนี่ยโยมก็ไปเดินตามความเห็นหมอดู แต่ถ้าโยมศรัทธาพุทธเจ้าปุ๊บโยมจะเดินตามความเห็นพุทธเจ้านะอันดับแรกโยมต้องรู้ก่อนว่าควรฟังใครพุทธเจ้าบอกฟังตถาคตนะ อย่างที่สอง ให้เป็นผู้มีศีล กายดีวาจาดี กายดีมีสามอย่างไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาดีมีสี่อย่าง ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ศีลจบไปละ อันที่สามผู้เจ้าบอกว่าให้สั่งสมสุตตะ นะคือฟังคำตถาคตมากๆวันนี้เอาหนังสือซีดีมาแจกพวกเราก็ฟังเยอะๆฟังอ่านฟังสั่งสมสุตตะเรื่อยๆนะคำสอนผู้เจ้ามีประโยชน์นะ อย่างที่สี่ผู้เจ้าบอกจาคะเสียสละแบ่งปัน นะ อย่างที่ห้ามีปัญญา ปัญญาในทางพุทธศาสนาต้องการอะไร คือการเข้าไปเห็นสัจจะ คือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นะ ทำห้าอย่างนี้ เธอปรารถนาอะไรจะสำเร็จหมด ลองกลับไปทำดูนะ อ่า เวลาที่เหลือเนี่ยก่อนเกษียณเนี่ยนะหรือใครเกษียณแล้วก่อนตายเนี่ยนะอ่าอีกห้าปีสิบปีเดินเลยอย่ามัวลังเลสงสัยเดินตามผู้เจ้า ผ่านมาครึ่งชีวิตเนี่ยเดินตามความเห็นตัวเองมาเยอะแล้วความเห็นคนนั้นคนนี้ เหลือที่เหลือเนี่ยเดินตามพระผู้มีพระภาคเจ้าเลยตรงๆนะ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา สำเร็จทุกเรื่องผู้เจ้าบอก นะ อีกอย่างหนึ่งที่พวกเราชอบกันเยอะเลย เพราะว่าบางทีนี่นะ เขาออกข่าวกันโอ้คนแห่ไปเนืองแน่นเลยนะ เขาชอบเรื่องอะไรกันแก้กรรม นะใช่ไหม เยอะเนาะอ่า แต่แก้กรรมกันถูกไหม ไม่ถูกอีกเนาะอ่า กรรมแก้ได้ไหมโยม ไม่ได้ใครว่าไม่ได้ยกมือหน่อย ใครว่าไม่ได้ไม่ได้ใครว่าได้ใครว่าได้ อ่าสองพวกนี้ตีกันแล้ว <laughs> ลองยุติที่พระพุทธเจ้า นะ อ่าพอพระพุทธเจ้าพูดมา สองพัน กว่าปีแล้ว พุทธเจ้าสอนวิธีแก้กรรมเหมือนกัน แต่วิธีแก้กรรมของพุทธเจ้าจะไม่เหมือนของใคร นะ พระองค์เดินไปเจอนางพรามณีบอกนางพรามณีทำอะไรอ๋อทำพิธีปัจโจโรหินีคือพิธีปลงบาปแก้กรรมนั่นแหละนะ บอกนางทำยังไงเขาก็เอา หญ้าสดเขียวมาปูบนพื้นดินลาดด้วยน้ำโคมัยสดก่อกองไฟขึ้นมา เลี้ยงอาหารสมณะพราหมณ์ข้าวหวานแล้วก็ก้มลงกราบที่แผ่นดินข้าขอปลงบาปข้าขอปลงบาป เขาก็เล่าให้ผู้เจ้าฟังเขาทำอย่างเนี้ย แล้วของสมณะโคดมล่ะมีไหมแก้กรรมเนี่ยปลงบาป ผู้เจ้าก็บอกมีเหมือนกัน ผมก็เรียกเหมือนพิธีของเขาอะปัจโจโรหินีในอริยวินัยคือของตถาคตเป็นอย่างนี้ พระองค์ก็บอกว่าอริยะอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม นะอริยะคือประเสริฐอัตถังคือแปดคิกมัคคือหนทางหนทางแปดทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกัมมะกรรม นิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆเลยนะนี่พระองค์ตรัสไว้ ดังนั้นถ้าต้องการให้หมดเวรหมดกรรมกันในชาตินี้แบบเด็ดขาด ประพฤติปฏิบัติมรรคมีองค์แปด คือข้อประพฤติกายวาจาจิตตามหนทางแปดประการ มรรคแปดพูดย่อเหลือสามคืออะไรชาวพุทธทั้งหลาย ศีลสมาธิปัญญาพูดย่อเหลือสองคืออะไร สมถวิปัสสนาถูกต้องเหลือหนึ่งเดียวอานาปาก็ได้กายคตาสติก็ได้สติตัวเดียวก็ได้ได้หลายอัน แค่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกอยู่กับบ้านเฉยๆไม่ต้องวิ่งไปจังหวัดไหนอาจารย์ไหนนะไม่ต้องเสียเงินเปลืองค่าน้ำมงน้ำมันอะไรอยู่กับบ้านเจริญอานาปานสติกรรมหมดไปได้แล้ว นะ ดังนั้นเรื่องง่ายๆเหล่านี้เราไม่เคยทราบวันนี้มาทราบซะกลับไปบ้านจะได้ไปนั่งแก้กรรมกัน นะอ่าและเป็นการแก้กรรมอย่างถูกต้อง ตรงตามที่พระเจ้าตรัสไว้เมื่อ สองพัน กว่าปี ไม่มีผิดเพี้ยนนะ ดังนั้นเมื่อการ แก้กรรมหรือดับกรรมเนี่ยต้องประพฤติกายวาจาจิตตามหนทางแปดประการคนอื่นแก้ให้เราได้ไหมโยม ไม่ได้ นะ โยมประพฤติมรรคแปดแล้วโยมอีกคนหลุดพ้นได้ไหมไม่ได้ คนคนไหนทำดีคนนั้นก็ได้สินะ ถ้าโยมไปขโมยโยมก็ติดคุกไปสิอีกคนไปติดคุกได้ไงใช่ไหมอ่าอีกคนทำความดีคนนี้ก็ต้องได้ความดีไป ดังนั้น การเข้าถึงความดับกรรมคนอื่นทำให้เราไม่ได้ดังนั้นไอ้พิธีแก้กรรมทั้งหลายหมดราคาใช่ไหม หมดราคา พอเรามารู้หลักการพระผู้มีพระภาคเจ้าจบเลยโอ้โห นะเสียเงินไปแก้กรรมมาหลายแสนแล้วทีนะอ่า หมดไปหลายรอบแล้วต่อไปจะไม่เสียละนะอ่าต่อไปสบายๆอยู่กับบ้านประพฤติมรรคมีองค์แปด เรื่องดับกรรมนะ แล้วคนมันสแกนกรรมได้ไหมโยม มันสแกนกรรมกันเยอะเลย นะอ่า ก็ต้องรู้ก่อนว่ากรรมมันคืออะไร นะ พระศาสดาบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม บางทีไอ้คนสแกนกรรมยังไม่รู้จักเลยว่ากรรมคืออะไร หนังสือแก้กรรมออกมาเยอะเลยโยมมันเป็น best seller ขายอยู่ตามกรุงเทพเนี่ยเห็นนะ คนก็ไม่แห่ซื้อกันเต็มเลยนะไอ้คนเขียนหนังสือยังไม่รู้เลยว่ากรรมคืออะไรใช่ไหมอ่า พุทธเจ้าบอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม มันเขียนหนังสือบอกว่ากรรมไม่เจตนากรรมไม่เจตนาไม่มีก็พุทธเจ้าบอกตรงๆว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเห็นนะ โยมลองไปสแกนกรรมไม่เจตนาเนี่ยไม่มีในพุทธวจนะ เห็นนะ เนี่ยนี่ก็ อีกเรื่องหนึ่งอ่ะนะก็สอนกันผิดบานเลยเห็นไหมนะ นั้นทั้งพระทั้งฆราวาสตอนนี้ ตั้งตัวเป็นผู้รู้เรื่องกรรมกันทั้งนั้นเลยโอ้โหกรรมเป็นเรื่องยากมากโยม ถ้าไม่ศึกษาพุทธวจนะแล้วเนี่ยลองพูดเรื่องกรรมเหอะเดี๋ยวก็งงเอง นะ โยมไปถามเรื่องกรรมกับใครสักคนเนี่ยเดี๋ยวก็พูดพันกันไปพันกันมางง นะ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและต้องใช้บทบัญญัติของพระศาสดาจึงจะตอบได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมา <coughs> มีเหตุผล ทีนี้ไปดูเหตุเกิดของกรรม นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะหรือสัมผัส สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตเป็นเหตุเป็นแดนเกิดของกรรม กรรมเกิดที่ผัสสะ ดับที่ผัสสะเหมือนกัน ดังนั้นเวลาโยมเนี่ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะ โยมเห็น สิ่งหนึ่งโอ้สวยนะการเห็นดับไปได้ยินละไปฟังข่าวละโอ้ข่าวโน่นข่าวนี่ข่าวไม่ดีเอาเสียใจอีกละเพราะข่าวนี้เอาเดี๋ยวได้กลิ่นอาหารมาอีกละไปกินโอ้โหอาหารอร่อย ผัสสะ เกิดกี่ครั้งอ่ะเอาแค่ตั้งแต่เช้า มาถึงเวลานี้โยมนั่งนับผัสสะของโยมไหวไหม โอ้โหมันเยอะเหลือเกินนะ นะเอาแค่วันหนึ่งเรายังนับผัสสะเราไม่ไหวเลยเดี๋ยวตารู้หูได้ยินเดี๋ยวจมูกได้กินเดี๋ยวมันยุบยับยุบยับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา จิตทำงานเร็วมาก นะเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แค่วันเดียวเนี่ยโยมยังนับกรรมไม่ถ้วนเลย แล้วโยมนั่งดูเถอะไอ้คนสแกนกรรมมันจะไปนั่งนับถ้วนไหม มันเหมือนเป็นนั่งนับเม็ดฝนที่ตกในมหาสมุทรมันนับไหวมั้ยเนี่ยไม่มีทางเลยโยม เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยผู้เจ้าจึงบอกตถาคตผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ นะ ผู้เจ้าจึงตรัสไว้ในมิคสาลาสูตรเนี่ยบอกเพราะเหตุนั้นแลพวกเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเองเราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้ นะตถาคตผู้เดียวเท่านั้นที่จะประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลได้คนอื่นไม่มี ดังนั้นถ้าโยมทราบพุทธวจนะบทนี้บทเดียวไอ้พวกหมอแก้กรรมทั้งหมดเนี่ยหมดราคาไปเลยไอ้พวกสแกนกรรมทั้งหลายนี่หมดราคาทันทีเห็นนะ เพราะเราไม่ใช้คำตถาคตมาเป็นเครื่องนำชีวิตของเรา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้กับพระอานนท์ว่าอานนท์ ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ต้องพึ่งตนและพึ่งธรรมะ อย่าไปพึ่งอย่างอื่นพระองค์ไม่เคยให้เราเนี่ยพึ่งพาอะไรเลย นอกจากตนเองกับธรรมะที่ถูกต้องคือธรรมะที่ออกจากปากพระศาสดา นะ พระองค์บอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วย่อมถือเอา ภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้ อาตมาทราบมาว่า เมืองทางโซนระยองจันตราดเนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากใช่ไหม เขาจะมีการบูชาบนบานศาลกล่าวเจ้าพ่อเจ้าแม่ป่าศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะ โยมเห็นไหมไม่ต่างจากที่พระเจ้าบอกเลยว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วเขาจะแสวงหาสิ่งเหล่านี้เป็นที่พึ่ง พระองค์บอกเลยว่าไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด และอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นที่พึ่งแล้วเนี่ยไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้ วัดศรัทธากันอีกแล้วว่าโยมเชื่อใครใช่ไหมอ่า เพราะนั้นถ้าเชื่อพระเจ้านะโยมวางเลย วางปุ๊บเด็ดขาดเมื่อไรเนี่ยโยมได้อะไรรู้ไหม ได้อะไร โสดาบันถูกต้อง โยมวางความเห็นผิดต่างๆเหล่านี้หมดจากใจไม่สนใจอะไรแล้ว โสดาบันบุคคลโยมพยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว นะ เรียกว่ามีโสตาปัตยังคสี มีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย โสดาบัน ไม่ได้ยากเลยโยม นะ เอาโสดาบันมาแลกกับการไปไหว้เทพพรหมโอ้โหมันต่างกันเยอะเลยโยม ฟันธงเลยชีวิตเนี้ยนะอ่า ไม่ใช่ออกจากห้องนี้ไปเพื่อนสะกิดไปดูหมอไปอีกนะ ฟันธงเลยโยมไม่เอาแล้วนะชีวิตนี้วางเลยวางวัตโกตุละมงคลผู้เจ้าเรียกวัตโก มงคลภายนอกของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่กระทำแล้ววาง นะอ่า โยมวางสนิทออกจากใจเมื่อไรเนี่ยนะเดินผ่านศาลไม่ต้องไปคอยยกมือไหว้ วันไหนไม่ไหว้อุ๊ยเดี๋ยวจะหักคอเราหรือเปล่านะหรือขับรถผ่านศาลเพียงตาต้นไม้ใหญ่ผูกผ้าสามสี ต้องบีบแตรกันใช่ไหมปิ้นปิ้นไอ้คันนี้บีบก็บีบไล่กันมาเรื่อยๆเลยนะ อาตมาก็ลองเหมือนกัน นะ แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนบวชทำงานอยู่ เอาวะไม่ลองบีบสักทีมันจะตายไหมเนี่ยนะอ่าผ่านตรงนั้นเป็นร้อยครั้งก็ไม่เป็นอะไรนะ เนี่ย โยมจะมั่นใจขึ้นมาเชื่อผู้เจ้าอย่างเดียว พอเรารักษาศีลธรรมสมาธิเรื่อยๆแล้ว เราเริ่มมั่นคงกับผู้เจ้าแล้ว ไอ้เรื่องอื่นเป็นเรื่องไร้สาระไปเลย นะ โยมดูสิไอ้ศาลพระภูมิเนี่ย มันอยู่ตามร้านค้านะไม่มีใครไปไหว้นะ พอออกมาตั้งตามที่นะโยมเอาผ้าสามสีพวงมาลัยไปวางวางไว้หน่อยนะเอาละเดี๋ยวใครผ่านมามันจะยกมือไหว้หมดเลย อ่าเมื่อกี้มันอยู่ร้านค้าแมปแมปนะตอนนี้มันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะใช่ไหม อืมมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลเรื่องพวกนี้ นะ เชื่อมั่นในพระผู้มีพระภาคเจ้าเดินตรงๆทาง